สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
3番線ドアが閉まります。ご注意ください。
คุณผู้ชมครับยูรักุโจเป็นสถานีที่ผู้คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามและใช้เป็นเพียงแค่ทางผ่านเพราะว่าใกล้กับสถานีที่สำคัญก็คือ Tokyo และก็คือย่านกินซะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นย่านที่ดินทองคำ แต่ถ้าว่ายูรักุโจน่าสนใจถ้าใครเป็นแฟนตัวยงของสินค้าที่มีชื่อว่ามูจิ เพราะที่นี่มีร้านใหญ่ทำเป็นเหมือนกับร้านหนังสือ รวมไปถึงร้านลอฟที่มีของแปลกๆมากมายให้น่าซื้อเต็มไปหมดที่สำคัญยังมีร้านที่มีการรวบรวมสินค้าชั้นดีจาก Hokkaido มาจำหน่ายซึ่งใหญ่ที่สุดใน Tokyo ติดตามบรรยากาศของผู้คนท้องถิ่นที่ใช้ชีวิตแบบที่มีนักท่องเที่ยวไม่มากมายนักกับ Tokyo เที่ยวรถไฟสายเดียวตอนยูรักุโจตู้โชว์ของสินค้าเฉพาะทาง
คุณผู้ชมครับจากสถานียูรักุโจนะครับ ผมลงสถานีมาซึ่งก็ใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ1นาทีจากสถานี Tokyo นะครับลงมาเสร็จปุ๊บเมื่อสักครู่ เข้าไปกินอิ่มแล้วนะครับสำหรับ อาหารมื้อนี้โยชิโนยะนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านอาหารที่มีอยู่ในเมืองไทยถามว่าถ้าเปรียบกับบ้านเราคืออะไรครับ เปรียบกับฝรั่งดีกว่าก็คือเป็นอาหารจานด่วนรูปแบบหนึ่งนะครับที่สามารถที่จะหารับประทานได้เหมือนกับเบอร์เกอร์เหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกับแม็กเหมือนกับเบอร์เกอร์คิงแบบนั้นแต่ว่าสำหรับอาหารจานด่วนของที่นี่ก็คือข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อชามหนึ่งมีตั้งแต่ 400 500 600จนถึง 1,000 เยน มื้อหนึ่ง100 บาท ถ้าหากสามารถที่จะอยู่ได้ใน Tokyo ฝากท้องเอาไว้กับร้านแบบนี้ก็น่าจะดีที่สุดนะครับ เมื่อสักครู่ข้าวหน้าหมู แล้วก็มีแซลมอนตกที่ 530 เยน 535 บวกนิดหน่อยตกประมาณ 180 บาท ก็ถือว่าใช้ได้ เมื่อสักครู่โยชิโนยะก็จะอยู่ตรงกันข้ามกับมุมนี้ก็จะมีร้านอาหารที่ขายอาหารจีน ใครที่อยากจะหาอาหารที่ราคาไม่แพงก็สามารถที่จะมาหารับประทานแถวนี้ได้ ทีนี้มีอะไรที่น่าสนใจไปทางนู้นดีกว่า เดินเลยไปหน่อยทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นย่านของกินซะ หรือว่าคนไทยอาจจะเรียกว่ากินซ่า กินซ่าก็คือย่านของคนรวย คนมีสตางค์เป็นสถานที่ที่มีมูลค่าของที่ดินที่สูงที่สุดใน Tokyo นะครับ ครองแชมป์ตลอด ทีนี้บริเวณนี้ก็จะมีร้านอาหารทั้งในแบบของสไตล์ตะวันตก แล้วก็ในสไตล์ของญี่ปุ่น ให้รับประทานอยู่ก็คล้ายๆกับสถานีรถไฟทั่วๆไปนะครับ ที่ยูรักุโจเนี่ยมันเก๋ตรงที่ว่ามันเป็นสถานีที่คนไทยหลายๆคนมักจะผ่าน เพราะส่วนใหญ่ก็อาจจะไปที่ Tokyo สเตชันหรือว่าจะไปที่กินซ่าแทน ถามว่าตรงนี้มีอะไรครับ จุดนี้เป็นจุดที่เป็นศูนย์รวมของอาหาร ที่มีการนำเข้ามาจาก Hokkaido โอ้แล้วก็วันนี้มีการนำผลิตภัณฑ์พวกอาหาร ที่ผลิตจากกระบวนการธรรมชาติ หรือว่าออร์แกนิกหลาย ๆ อย่าง มาจำหน่าย มีชาเขียวให้ทดลอง มีผักผลไม้นี่มาจากฟาร์ม ก็คือ from plant มาขายเอง อันนี้คือข้าวของที่นี่เนี่ยนะครับเป็นต้นทางของคำว่าโอท็อปที่บ้านเรา ของเราคือ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ แต่ที่นี่ก็คือ one village one product นะครับ ก็คือ 1 หมู่บ้าน 1 ผลิตภัณฑ์ ทีนี้มันมีหลายอย่างนะครับ ของที่เป็นของที่เขาทำเอง ของที่เป็นออร์แกนิก ของที่เป็นธรรมชาติ ออร์แกนิกบางอย่างก็มีการนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาเปิดเข้ามาจำหน่ายอยู่ในบริเวณนี้ด้วย ถือได้ว่าเป็นกระแสที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับทำเองขายเอง ที่อยากจะพาไปคืออีกฝั่งหนึ่งก็คือ Hokkaido โดซันโกะ พลาซ่า ของดีทั้งหลายที่ นำเข้ามาจาก Hokkaido ทั้งนมทั้งผลิตภัณฑ์ แล้วก็ซอฟต์ครีม ของ Hokkaido จ่ายตรงนี้ว้าว390 360เมลอนเนี่ย จะได้รับความนิยม ปกติส่วนใหญ่ถ้าจะเห็นที่ต่างๆนะครับ ราคา จะอยู่ที่ประมาณสัก300 เยนแต่ว่าที่นี่พรีเมียมหน่อยนะครับก็จะอยู่ที่360 390 เยนก็มีความเป็น Hokkaido ความเป็น Hokkaido มันสามารถทำให้ ขายได้ ที่ผมชอบก็คืออยากจะพามาที่2ที่ตรงนี้ครับ ก็คือที่ตั้งของ มูจิ แล้วก็ลอฟ ยูราคุโจ ถามว่ามันน่าสนใจยังไงครับ มันน่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็น สาขาใหญ่ แล้วก็เป็นที่ที่แสดงถึงพลังของความเป็น ร้านลอฟแล้วก็มูจิ ได้ดีที่สุด ลอฟเนี่ยมีสินค้าแปลกๆที่มีดีไซน์ มากมายมีการสรรหามาลงอยู่ที่นี่ในขณะที่คู่แข่งของเขาในสายตาของผมที่นี่ก็คือโตคิวแฮนข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็จะมีโตคิวแฮนที่อยู่ในย่านกินซ่า และนี่ก็คือลอฟ เดี๋ยวเราเข้าทางนี้ ผู้คนเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นช่วงเทศกาลเปลี่ยนฤดู ของเซลล์ ของดีไซน์แปลกๆที่ไม่ได้มี จำนวนมากมายสามารถที่จะ สรรหาได้ที่นี่ โอเคให้ได้เห็นภาพกันก่อนลอฟ ว่าเป็นยังไง จากนั้นเราไปดูมูจิต่อกันครับ นี่มูจิที่เวลามาที่ ญี่ปุ่นให้มองหาของเซลล์ ปกติราคาตั้งก็ถูกกว่าเมืองไทยอยู่แล้ว เจอของเซลล์ลงไป 50% ก็น่าจะได้ดีมากกว่า อันนี้เป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชื่นชอบของเซลล์ จะบอกว่าอะไรครับ จะบอกคุณผู้ชมว่าที่เนี่ย ตัวแบรนด์มูจิก็คือ ตำนานก็คือว่ามูจิรุชิเนี่ยตัวแบรนด์มันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องบอกว่า นี่คือมูจิแต่คนสามารถที่จะรับรู้ได้ว่ามันคือมูจิ แต่ที่มันแน่กว่านั้นก็คือว่าเขาไม่ได้มีกระบวนการไม่ได้มีโรงงานในการผลิตเขาบอกว่าคนของเขาคิด ดีไซน์ออกแบบแล้วก็เปิดให้คนอื่นไปช่วยคิดดีไซน์ออกแบบไปจ้างใครทำก็ได้คนเชื่อในพลังของความเป็นมูจิ แล้วก็นอกเหนือจากความเป็นเสื้อผ้าของใช้ของตกแต่งบ้านแล้ว สิ่งที่มูจิทำมากขึ้นจนกลายเป็น signature สาขาที่ชินจูกุรวมไปถึงสาขานี้ ที่เป็นจุดเด่นก็คือมูจิคาเฟ่ มันเจ๋งไหมฮะนี่คือบรรยากาศของมูจิคาเฟ่ ผมไม่แน่ใจว่าเมืองไทย มีหรือยังแต่ว่ามันดึงดูดในบรรยากาศของความเป็น loft ของงานไม้ได้ดี และนอกเหนือจาก มูจิ คาเฟ่แล้ว มูจิ Design Bookstore หรือว่าร้านขายหนังสือ ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาแต่งบ้านให้เราได้อยู่ เขามีดีไซน์ให้เราได้เห็น เขามีหนังสือให้เราได้อ่าน เขาขายมากกว่าสินค้าก็คือ ขายประสบการณ์ ในการสัมผัสสินค้า วันหนึ่ง บ้านเราก็คงจะต้องเป็นแบบนี้ และทั้งหมดก็คือเรื่องราวของยูรักุโจ จากจุดที่เป็นอาหารธรรมดาราคาไม่แพง จากจุดที่เป็น farmer market สินค้าที่เป็นออร์แกนิก แล้วก็กลายมาเป็นของที่นำเข้าจาก Hokkaido loft จนมาถึงมูจิ ซึ่งเป็น concept store ที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ
สนับสนุนการเดินทางโดย Gusto World Tour 02 542 4040